โอ้วันนี้มาทำงานที่เหมืองวันแรกอุ้ย เฮ้สวยมากเลย
Wow.
ว้าว เหมืองใหญ่มาก เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรเลย หูฝาดเลยเนี่ย เอ๊ะแปลกๆ เดี๋ยวนะเราไม่ได้เอาขวานมานี่นา โอ้เดี๋ยวไปเอาขวานก่อน เขาจะมีขวานทำไมเนี่ยไปดีกว่า ขวานขวานขวานมีขวานทำไมเนี่ย เขาจะนั่งเขาต้องมีขวานให้สิเหมืองอย่างเงี้ยเอ๊ะอุ้ย <laughs> รีบอะไรขนาดนั้น โอ้ย เอ๊ะ ปุ่มอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ย เหมือนปุ่มอะไรเลยเดี๋ยวนะ ลองเหยียบดูดิ โว้ประตูลับโหเหมืองเลยไฮเทคขนาดนี้ เนี่ยแหม่ ข้างในมีนี่ไงขวาน นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ อุ้ย ไฮเทคไฮเทคเหมืองอะไรวะฮะ มีไฟฟ้าใช้ด้วยนะเหมืองเนี่ยเดี๋ยวนี้ หรือว่าไม่ใช้ไฟฟ้าอีก ทำไมเขาต้องซ่อนลับไว้ขนาดนี้ หรือว่ามันมันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยคิดไปเองคิดไปเองฟรึบ ขุดแร่ก่อน หัวหน้าบอกว่าอย่าเพิ่งขุดทอง ทำไมเขาไม่ให้เราขุดทองอ่ะ แปลกๆนะ นี่ไงฟึบ ฟึบ อุ้ย มันกองสมบัตินี่หว่าเต็มเลย แร่ทองแดงเต็มเลยอ่ะโหรวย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 ตายรวยตายชาติเนี่ยรวยตาย รวยรวยรวย รวย โอเค ปวดฉี่เลยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เหมือนจะเห็นห้องน้ำอยู่นะ เอ๊มีทำไมเนี่ยห้องน้ำเนี่ย นี่ไงห้องน้ำพูดถึงก็มีเลยโห มีครบครันจริงๆเหมืองอะไรวะเนี่ย เอ๊มีที่ล้างมือด้วย แหม เข้าห้องน้ำนี้แล้วกัน อืมแต่ตกแต่งด้วยหินอันสุดสวย ขี้ก่อน โอ้ โหก้อนใหญ่ด้วย อืมเช้านี้กินส้มตำมา ท้องเสียแล้วมั้งเนี่ย ฟึบฟึบอ่ะเสร็จละ ล้างมือก่อน เดี๋ยวเหมืองไม่ใช่เดี๋ยวแร่มันจะเหม็น <laughs> โอ้ยตายตายตายฟึบ โอเค ออกไปสูดอากาศข้างนอกก่อนดีกว่าโอ้ ต้องออกไปสูดอากาศข้างนอกก่อน หายใจจะไม่ออกละ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ประตูหายไปไหน เอ้า ประตูหายไปไหนอะ จะไม่มีจะบอกนะว่าประตู ประตูโดนปิดเหรอ ตายแล้วเราโดนขัง ว่าแล้ว ทำไมเหมืองนี้เวลา ทำไมเหมืองนี้เขาถึงไม่มีคนมาทำแทบไม่มีคนมาเลย แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องนี้นี่เอง แสดงว่าเราโดนขังไว้ในเหมืองแล้วเหรอเนี่ย ข้าวด้วย ไม่ได้การละเราต้องหาทางออกให้ได้ ทางออกทางออกทางออกอยู่ไหน เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ฮึบอุ้ย มันต้องเป็นหัวหน้านั่นแน่เลยที่ขังเราไว้ในนี้ เฮ้ย หาทางออกก่อนเรา เราต้องไปละ นี่ไงทางข้างล่างมีทางลงไป ที่เราไปมาตอนแรกอุ๊ โอ๊ยลงก็ลงให้มันดีๆก็ได้ไม่ต้องรีบขนาดนั้น นี่ไงข้างล่าง ลงไปลงไปลงไป นี่ไงเรามาถูกมาดูมือมาสู่เหมืองใหญ่ละ ขุดแร่ก่อน เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ ฟึบ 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 ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องออกไปจากเมืองนี้ให้ได้ อืม ตรงนั้นมีแร่และสโตนด้วย แร่แร่เหล็กก็มีอุ้ย ลงไปก่อนเรา ฟึบ เฮ้ยเฮ้ย ประตูอะไรอะ ทำไมมีบล็อกอะไรมีอะไรกั้นไว้เต็มไปหมดเลย แสดงว่าในประตูนี้ ทำไมเขาถึงกั้นอะไรไว้ ทำไมต้องกั้นไว้แน่นหนาขนาดนี้ จะบอกเลยว่าข้างในมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะ ข้างในนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เฮ้ยก่อนแรกเราต้องขุดอันนี้ก่อน ขุดได้ไหมเนี่ย นี่ไงเราขุดได้โอเค เราไม่กลัวแล้วหัวหน้าเลยเนี่ย ขุดตรงนี้ ขุดขุดขุด โอเค ขุดให้หมดเลย ฟึบ เรามีขวานเราสามารถขุดได้ เจ้าของที่นี่นี่ ไม่คิดซะแล้วว่าเราเป็นใคร ทีนี้ประตูเปิดไม่ได้ ต้องใช้สวิตช์เหรอ นี่ต้องใช้สวิตช์เปิดอีก ทำไงดีเนี่ย เอ้าใครมาน่ะเดี๋ยวนะ เออสวัสดีครับลุงลุงชื่ออะไรอ่ะ ลุงสมศักดิ์สวัสดีครับ เอาวันนี้วันนี้โอ้โห ไม่ได้เห็นคนที่มาทำงานในเหมืองในหลายปีแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วเหรอลุง ใช่แล้วนะ เอ็งหาทางออกอยู่ใช่ไหม ลุงเห็นเอ็งไปขุดอะไรตรงนั้นนะ ใช่ครับลุงใช่ครับลุง คือแบบว่าผมจะออกทางที่ผมกลับมาทางเดิมอ่ะแล้วทีเนี้ยคือแบบว่าประตูมันถูกกั้นไว้อ่ะประตูเปิดไม่ได้อะลุง เออใช่แล้วเหมืองที่นี่มันไม่มีมัน ทุยโอ้ เป็นคนแก่แล้วเรียบเรียงความคำพูดไม่ค่อยจะดีนะ พอดี คนที่มาที่เนี่ยก็เป็นอย่างนี้กันหมดแหละเพราะว่าไอ้หัวหน้าที่นี่นะมันแบบว่า ไม่ดีใช่ไหมลุงใช่ มันทำเหมืองขึ้นมาไม่ใช่จุดประสงค์เพื่อขุดแร่แต่มันทำเพื่อ เอ่ออะไรอะลุงเอ่อลุงบอกไม่ได้นะอ่ะ ทำไมลุงเป็นงี้เนี่ย คุยกับลุงก่อน อ๋อเอ็งเราไปหาทองมาให้ลุงสักห้าอันนะลุงจะแลกกับน้ำนะลุงแล้วน้ำเอาไว้ทำอะไรอะลุง เออเออเดี๋ยวเอ็งก็รู้เองแหละ น้ำเอาไปทำอะไรอะเอาไปดื่มเหรอ น้ำเอาไปดื่มเหรอ ว่างั้น ว่าอะไร ไปดำน้ำดูปลาไปดำปลาดูน้ำเฮ้ยไม่ใช่ เงินไม่พอ เราต้องหาทองใช่ไหมเนี่ย ยังไงทองตรงนี้หนึ่งอันแล้ว ขุดถึงไหมเนี่ย ขุดถึงขุดไม่ถึงอีกตัวเตี้ยโอ้ย โอเคเราต้องไปหา ทอง เพื่อแลกกับ สิ่งที่เราจะสามารถกลับบ้านได้ ถึงแม้ว่าหัวหน้ามันจะสั่งการมาแล้วว่าห้ามขุดทองแต่มันเป็นคนไม่ดี เหลือเชื่อมัน มันต้องมีอะไรแน่เลย เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรเลยหูฝาดปะเนี่ย เราคงหูฝาดแล้วมั้ง เฮ้ยเสียงตัวอะไรอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยหูฝาดหรือเปล่าเนี่ย ยังไงทองอันแรกขุดก่อนฟึบ เสียงตัวอะไรวะ เฮ้ย โอ้ โอ้ยมึนหัว โอ้ย โอ้ย โอ้ยมึนหัว เฮ้ยทำไม เสียงมันมาจากข้างบนอะ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ว่าแล้วเหมืองนี้ต้องมีอะไรไม่ปกติ พี่พี่พี่ พี่อย่าตามมาดิ จะทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไงดีเนี่ย ยังไงทอง อยู่นิ่งๆก่อน มันไปแล้วมันไปแล้ว อะไรจะไปเนี่ย ตัวเลยวะ ทำไมน่ากลัวขนาดนี้ เหมือนมันไม่มีตา มันใช้มันใช้ มันฟังเสียงเอา มันไม่มีตา เหรอ น่ากลัวนะกลัว มันจะกดทองยังไงเนี่ยมีเสียงอ่ะ โอ้ยนึกว่าจะง่ายๆ ทำไงดีวะ ทางก็โดนอุดไว้ ถ้าตุยขึ้นมาทำไงเนี่ย ไปสักทีทีวี ไปยัง โอ้น่ากลัวว่ะ ฟึบ ขุดทองมันจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย อันที่สอง ข้างล่างมีอีก อุ๊ยได้ยินเสียงเหรอ ตายแล้ว อุ้ยทองมันมันมากระจุกอยู่ตรงนี้ เราลงไปซ่อนก่อนฟึบฟึบ สีอันที่ห้าอยู่ข้าง อันที่ห้าอยู่แค่ตรงหน้าเรา อืม หัวใจเต้นตึกตึกตักตักเลย อันที่ห้า ครบ มันได้ยินเสียงเหรอ เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีช่วยด้วยช่วยด้วย เออ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเรามาเกิดใหม่ได้ อยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยเสียงมันเสียงมันฆ่าใครวะ เราต้องรีบลงไป รีบลงไป รีบลงไปเอาทองไปให้ลุงเอาทองไปให้ลุง ลงไปลงไป ลงไปติลงไปติ ฟึบ ฟึบ อย่าได้ยินเสียงแล้วนะ ลงไปก่อนลงไปก่อนน่ากลัว ทำไมเราตายแล้วเราเกิดใหม่ได้ หรือว่าเราแค่หมดสติไป ไปก่อนไปก่อนไปก่อน น่ากลัวน่ากลัว เอาทองให้ลุงก่อน โอ้ลุงทำไมต้องทำมามามาให้ทำภารกิจอะไรอย่างนี้ด้วย อย่าตุยนะอย่าตุย ขอร้อง ลุงทองมาแล้ว ทองมาแล้วลุง แลกน้ำ เอาน้ำไปลูกขอบคุณครับลุง น้ำเอาไปทำอะไรอะ ลุงครับน้ำเอาไปทำอะไร เออลุงบอกไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เองต้องเงียบๆก่อน เองไปเจอปีศาจมาใช่ไหมใช่ครับลุง เออปีศาจมันโหดมากเลยนะ มันถูกสร้างโดยเจ้าของเหมืองที่เนี่ย ผมว่าแล้วว่า เจ้าของเหมืองที่เนี่ยมัน เนี่ยถ้าเสียงอย่างนี้แสดงว่ามันไปแล้ว ไปแล้วใช่ไหมครับลุง ขอบคุณฮะ โอเครอดสักที ลุงว่าแต่น้ำเอาไว้ทำอะไรนะสรุป เออเอ็งลองเดินไปรอบๆเนี่ยเดี๋ยวเอ็งก็รู้เองว่าน้ำมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอ น้ำเอาไว้ทำอะไร อืม เฮ้ยถังน้ำเลยอ่ะ บอกนะว่าให้เอาน้ำมาใส่ถังเนี่ยฟึบ เฮ้ย เฮ้ยระบบโคตรไฮเทคเหมืองเลยวะเนี่ย อ๋อ ถ้าวางน้ำประตูจะเปิด ถ้าตักน้ำประตูจะปิด โอ้เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอเค ผ่านแล้วว้าวอ้าวห้องไฟฟ้า โอ้ยเหมืองเลยเขามีห้องไฟฟ้ากัน ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคนว้าวก็เป็น อี พี แรกนะครับสำหรับ Minecraft Riddle นะอ่า โดยเราจะทำออกมาเป็นเนื้อเรื่องเนาะเหมือนเราเข้าไปในเหมือง อ่า ก็เราโดยเนื้อเรื่องหนึ่งนะจะมีอยู่สาม อี พี นะทุกคนอ่า ก็เป็นซีรีส์แรกเลยนะครับที่ผมทำเกี่ยวกับเกม Minecraft เนาะอ่า เป็นเกมที่ผม เอ่อทำเริ่มทำช่องเนาะคลิปแรกของช่องผมก็คือคลิปเกม Minecraft นี่แหละ อ่ะก็เจอกัน อี พี สองนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ แล้วก็ผมจะแก้ไขปริศนาได้ไหมเป็นยังไงนะฮะอ่าก็ บ๊ายบาย